สวัสดีแฟนเพจกฎหมาย DIY ทุกท่านนะคะสำหรับช่วงปัญหากฎหมายง่ายนิดเดียวนะคะ วันนี้แอดมินจะมาไขข้อข้องใจเพื่อนๆนะคะ ที่ถามกันมาในคดีแพ่งนะคะ ที่มีหมายมายังเรานะคะ ที่เขียนในหมายนะคะ ซึ่งในหมายเนี่ยถ้าเพื่อนๆดูซ้ายมือมุมบนนะคะ ในหมายเนี่ยจะบอกว่าเป็นคำบังคับนะคะคำบังคับคืออะไร คำบังคับเป็นหนังสือแจ้งเตือนจากศาลนะคะ ว่าคดีที่โจทก์ฟ้องเราที่ศาลเนี่ยและเราอาจจะไม่ได้ไปศาลนะคะ หรือเราไปศาลแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เข้าบัลลังก์นะคะ ไม่ได้เข้าบัลลังก์เพื่อที่จะเซ็นชื่อเซ็นรายงานกระบวนพิจารณานะคะ อย่างนี้ก็ถือว่าเราไม่ได้มาศาลนะคะ และศาลมีคำพิพากษาไป โดยที่เราเนี่ยยังไม่ทราบคำพิพากษาของศาลนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนก่อนที่โจทก์จะบังคับคดีเราได้หมายถึงว่าสืบทรัพย์อายัดทรัพย์ของเราได้เนี่ยโจทก์จะต้องส่งคำบังคับให้เราทราบก่อนนะคะ ทีนี้ในคำบังคับเนี่ยก็คือเป็นหนังสือจากศาลนะคะ ว่าศาลเนี่ยได้พิพากษาในคดีของเราเนี่ย ระหว่างโจทก์นะคะ ซึ่งตาม คำถามเนี่ยก็คือเป็นของธนาคารทิสโก้นะคะแอดมินก็เดาว่าน่าจะเป็นคดีที่ผู้ให้เช่าซื้อนะคะ ฟ้องเรียกค่าส่วนต่างนะคะ จากการขายรถแล้วขาดราคานะคะ ซึ่งตามคำบังคับเนี่ยบอกว่าให้จำเลยที่ 1ชำระเงินจำนวน 90,000 บาทนะคะ พร้อมดอกเบี้ยเนี่ยตามร้อยละ 7.5 ต่อปี นับแต่วันฟ้องจนกว่าจะชำระเสร็จนะคะ ถ้าจำเลยที่ 1 ไม่ชำระให้จำเลยที่ 2ชำระแทนนะคะ แล้วก็ให้จำเลยทั้ง2ร่วมกันชำระค่าราชธรรมเนียมแทนโจทก์โดยกำหนดค่าทนายความ 3,000 นะคะ ค่าใช้จ่ายในกรณีให้เป็นพับนะคะคำบังคับเนี่ยจะส่งให้ทั้งคนที่แพ้คดีนะคะ ก็คือจำเลยที่ 1 และจำเลยที่ 2 ด้วยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยในคำบังคับเนี่ยจะบอกว่าให้เราเนี่ยปฏิบัติตามคำพิพากษาก็คือชำระเงินให้กับโจทก์นะคะ ภายในกี่วันนะคะสำหรับในคำถามนี้นะคะ ภายใน 15 วัน นับแต่วันที่รับคำบังคับนะคะ ถ้าไม่ปฏิบัติตามคำบังคับเนี่ยจะต้องถูกยึดทรัพย์ หรือถูกจับและจำขัง ดังที่บัญญัติในประมวลกฎหมายวิธีความแพ่งนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆอาจจะตกใจกันนะคะ ว่าทำไมฉันต้องถูกจับหรือขัง หรือการจับขังเนี่ยสามารถที่จะใช้แทนหนี้ในส่วนแพ่งได้หรืออย่างไรนะคะ วันนี้แอดมินจะมาตอบข้อข้องใจนะคะ ในช่วงปัญหากฎหมายง่ายนิดเดียวนะคะ ในเรื่องที่ทิสโก้ฟ้องนะคะ จะเป็นหนี้เงินนะคะ ที่เราจะต้องชำระให้กับโจทก์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการถูกจับและจำขังจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ในการปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลนะคะ สิ่งที่เราจะถูกบังคับคดีนะคะ ก็คือจะถูกยึดทรัพย์ หมายถึงว่า หนี้ตามที่เราถูกฟ้องเนี่ยเป็นหนี้เงินใช่ไหมคะ หมายถึงว่าเราจะต้องชำระเงินคืนให้กับทิสโก้นะคะ เพราะฉะนั้นทิสโก้เนี่ยก็มีอำนาจที่จะสืบทรัพย์เราแล้วก็บังคับคดีเราโดยยึดหรืออายัดทรัพย์ของลูกหนี้เท่านั้นนะคะสำหรับในเรื่องการถูกจับและจำขังเนี่ยจะเป็นเรื่องของหนี้กระทำการนะคะ อย่างเช่นการฟ้องขับไล่แล้วลูกหนี้เนี่ยไม่ออกจากพื้นที่นะคะ ยังฝืนที่จะอยู่ในพื้นที่ หรือเราสืบไม่ได้ว่าเราไม่ได้เป็นบริวารของลูกหนี้นะคะ ที่ถูกฟ้องขับไล่เนี่ยเราก็อาจจะต้องถูกจับนะคะ แล้วก็จำขังได้นะคะ ซึ่งการจับและจำขังเนี่ยศาลก็จะมีหมายจับนะคะ แล้วก็ขังเราได้โดยเป็นโทษกักขังนะคะ เป็นโทษกักขังไม่เกิน 6 เดือนนะคะ ตามวิธีพิจารณาความแพ่งค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ และกดแชร์ให้ความรู้ทางกฎหมายที่ฟังเข้าใจง่ายให้กับคนที่คุณรักนะคะ